จะยกเรื่องเมืองหนึ่งใหญ่ในฟาราตระการตาดุจสวรรค์ เชิญดูสิ ซึ่งล้วนแล้วได้เสกสร้างงดงามวิจิตรแสนโสภิตสุดโสภา วีลาวัน ทั้งโชฟาใบรากาและนาหงตันถวยตรงปินเพลิด ดูแล้วงามเจ้าจัน สุดสวยเด่นเป็นสง่าที่หน้าบันยอดจังปันลวดลาย ที่ประดับไว้ในวัง
ตกเงี้ยอยู่ไร
เทพสิงองค์ราชามหากษัตริย์ครอบครองราชไร้ทุกข์ มีแต่ความสุขเรา เทพประดิษฐ์นำพระนาคารังได้ก่อตั้งก่อนการ เนิ่นนานมา ราชินีผู้ปกป้องของประเทศงามพระเนตรงามพระทัย ไร้กังขา บารมีผู้ปฏิบัติสิ่งคือพระนางจินตนาโอรสลาของพระองค์ นามเจ้าชายกำธร อยากให้ลูกได้ปกป้องครองประเทศครองนิเวศราชัย หรือพระอายาสอน รุ่งอรุณเบิกฟ้าเจ้านคร อรุ่งอรุณเบิกฟ้าเจ้านครแล้วชวนบังอ่อนสนทนา เรื่องโอรสลาของพระองค์ หม่อมฉันกราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อม เออสวัสดีพระนาง เชิญนั่งตามสบายตามอัธยาศัยของเธอเลยแล้วกัน เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเพคะ ที่ฉันเรียกเธอเข้ามาในวันนี้เนี่ย จะมีเรื่องจะปรึกษาหารือกันสักหน่อย เรื่องอะไรหรือคะทูลกระหม่อม ก็เป็นเรื่องของลูกชายกำธรของเรานี่แหละ เธอเคยถามลูกไหม ว่าลูกของเราเนี่ยมีคนรักแล้วหรือยัง หม่อมฉันก็ถามอยู่หลายครั้งเพคะ แล้วลูกตอบว่ายังไง ลูกกำธรของเราเนี่ยก็ได้แต่บอกว่า คนรัก งั้นก็แสดงว่าลูกชายกำธรของเราเนี่ย ยังไม่มีคนรัก ยังอยู่ในสถานะโสด คงจะเป็นเช่นนั้นเพคะทูลกระหม่อม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันจะฝากเธอเนี่ย ไปติดตามลูกให้หน่อย ใน TikTok ใน ไอ จี Instagram ว่าลูกชายกำธรของเราเนี่ย ไปกดหัวใจหรือไปกดรักใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ได้เพคะทูลกระหม่อม หม่อมฉันไปส่อง TikTok ลูกอยู่หลายครั้ง เป็นยังไง หม่อมฉันเห็นลูกชายกำธรของเราเนี่ย ชอบไปกดหัวใจให้กับดาว TikTok ดาว TikTok คืออะไร ดาว TikTok ก็คือคนดังใน TikTok ที่มีผู้ติดตามเป็นหลักล้านเพคะ อ๋อเช่นนั้น ใช่ แล้วลูกชายของเราเนี่ยไปกดไลค์ให้ใครเป็นพิเศษ ช่วงนี้หม่อมฉันเห็นนางโฉมงามเพคะ นางโฉมงาม เพคะ นางโฉมงามที่เป็นนางเอกหนังตะลุงที่ดังอยู่ในโซเชียลตอนนี้ จริงหรือเพคะ หรือว่าลูกของเราเนี่ย จะไม่ชอบผู้หญิงพระนาง เพราะว่าฉันไม่เห็นลูกเนี่ยจะสนใจผู้หญิงคนไหนเลย หรือว่าลูกชายกำธรของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนหนังเบิ้ล คงไม่เป็นอย่างนั้นเพคะทูลกระหม่อม เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยพระนางฝากดูลูกด้วยนะ ว่าลูกของเราเนี่ยมีคนรักแล้วหรือยัง เมื่อวันก่อนเนี่ย เราได้ไปพบเจอกับขุนพลชาริน ขุนพลชารินใช่ ขุนพลชารินแห่งล้านนาประเทศ ในอดีตเนี่ยนครเทพประดิษฐ์ของเราเนี่ย ในยุคนั้นเป็นประวัติศาสตร์จารึกไว้อย่างชัดเจน ว่าผู้นำในนครเทพประดิษฐ์ของเราเนี่ยอ่อนแอ ไม่สามารถปกป้องบ้านเมืองได้ ดินแดนแห่งนั้นเนี่ยก็แยกไปเป็นอิสระ เป็นล้านนาประเทศจนถึงปัจจุบัน ฉันได้พูดคุยกับขุนพลชารินว่า ถ้าหากองค์ชายกำธรกับธิดามาลินเนี่ย ได้แต่งงานกันเนี่ยมันไม่ดีด้วยเหรอ แล้วขุนพลชารินตอบว่า ขุนพลชารินเนี่ยก็บอกว่าดีสิ ถ้าหากองค์ชายกำธรกับธิดามาลินเนี่ยได้แต่งงานกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ประเด็นคือลูกชายกำธรของเราเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้ นั่นแหละพระนาง ฉันเลยเรียกเธอมาปรึกษาหารือ ฝากเป็นหน้าที่ของเธอด้วยแล้วกัน ให้เธอช่วยไปบอกลูกให้หน่อย ว่าฉันเนี่ยให้ องค์ชายกำธรเนี่ย แต่งงานกับธิดามาลิน ได้ค่ะทูลกระหม่อม แต่ลูกจะยินยอมหรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพคะ ได้พระนาง เธอมานั่งข้างหลังฉันก่อนฉันจะเรียกนายพูนมา นายพูน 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 ถวายบังคมพระเจ้าขาทูลกระหม่อม ทำไมเรียกนานขันช้าอย่าง อืมบัวดีกาวกระหม่อมไปเดินเล่นในครัว ว่าอย่างแกงอะไรเลยมั่ง เออนายภูตอนยังไม่ได้ทานข้าวเลย เราเลยไม่รู้ว่าเขาแกงอะไรบ้าง กับ อมก็ยังไม่ได้กินที่แต่ว่าเดินเดินในงานเด็กเดียว ที่ล่วงนู่นแกชวนกินเหล้าเสียแล้ว ใครนายพูน จำชื่อไม่ได้ เออนี่นายพูน ที่เราเรียกเธอมาในวันนี้เนี่ย จะให้ไปสืบข่าวให้หน่อย สืบข่าวอะไรพระเจ้าค่ะ คือ ไปช่วยประกาศให้เราหน่อยนะ ว่าใครเนี่ยที่เป็นคนลักกะละเมงานบวชโนราพินโย เราได้ข่าวว่าตั้งสิบกิโลหนู เห็นเขาบอกว่าหนังหญิงน้ำค้างจริงไหมนายพูน ข่าวกระหม่อมว่าเป็นปันนันพระเจ้าค่ะ นี่นี่นี่เกากระหม่อมดูสาเหตุที่นั่งยิ่งนำค้างเข้าโรงพยาบาลเดียว ทำไม กินกะละแม่สิบโลเข้าโรงพยาบาลเลยพระเจ้าค่ะ แล้วจริงหรือเปล่านายพูนได้ข่าวว่าหนังเจดเนี่ยไปจีบเด็กโนราไข่เลี่ยม กันน่าว่าจริงแล้วพระเจ้าค่ะ เพราะว่าวันก่อนที่เล่นที่ศาลากลางเมืองพัทลุงเขาซื้อหนังโคกมาให้ถึงเทเลยพระเจ้าค่ะ ชื่ออะไร ได้ก้าวว่าชื่อน้องลุงพระเจ้าค่ะ เออนายพูนแล้วช่วยฝากไปถามหนังสาววันให้หน่อยนะว่ามีแฟนหรือยัง เห็นว่าเป็นม่ายอยู่หลายปี อย่าเลยพระเจ้าค่ะ ก็น่าว่าไม่โกจอดอยู่กลางน้นแกอย่างจนข้าหลงบ้าน จริงหรือนายพูน แต่นางหญิงสาววันเนี่ยอยู่สวยนะเราชอบ เป็นอะไรพะนาง กับเมียไม่เคยชมว่าสวยเลยแต่กับคนอื่นนี่ชมจังชมจังเหมือนหนังเสกเลย เอาล่ะนายพูน เราไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวคนหลังโรงเขาจะต่อยกันแล้ว เราฝากด้วยนะ ไปทำตามที่เราบอกด้วย นายพระเจ้ากะ กับผมนายพูดพูดล่าพระเจ้ากะ อทรงพระองค์ทรงปรึกษาเรื่องพระโอรส สองพระองค์ทรงปรึกษาเรื่องพระโอรส ได้กำหนดพิธี ให้ ว่า เรายิงปืนนัดหนึ่งได้ถึงสองสิ่งที่ปองคงสมคาด ปรารถนา เราได้สิ่งสะพายสวยสดรจนาได้ดินแดนเรากลับมา ดังที่ได้ปากี จึงกำหนดเรือฟ้านาทีเหมาะไม่รีรอเวลา ในครานี้ นี่จะเริ่มปัญหาในพระบุรีออแล้วจะตั้งธานีเทพประดิษฐ์ อ่านความติดในนิยาย
เอกวนเนียงครับ กวนเนียงสงขลาครับ